สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน KFINNO-A ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิดกรุงศรี Disruptive Innovation ตัวย่อนะครับ KFINNO หน่วยลงทุนชนิดสะสมมูลค่านะครับ ตัวย่อ KFINNO-A นะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้อนเข้าไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียวนะครับ นโยบายการลงทุนนะครับ กองทุนเปิดกรุงศรี Disruptive Innovation จะนำเงินไปลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ ที่ชื่อว่า Nikko AM ARK Disruptive Innovation Fund กองทุนหลักเลยนะครับ ไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุน Nikko AM ARK Disruptive Innovation Fund มีนโยบายการลงทุนในตราสารทุนของบริษัทต่างๆทั่วโลก ที่มีการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือได้ประโยชน์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี หรือการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ KFINNO-A นะครับ เข้าไปลงทุนใน Nikko AM ARK Disruptive Innovation Fund โดยได้รับการปรึกษาการลงทุนจากทีมงานของคุณแคทเธอรีนบูดนะครับ แห่ง ARK Investment 5 นวัตกรรมพลิกโลกสไตล์ ARK นะครับ ที่สามารถต่อยอดให้กับหลากหลายธุรกิจ อันที่1นะครับ Robotic การใช้หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพงานนะครับ อันที่2ครับ Storage Energy Storage นะครับ การพัฒนาแหล่งจัดเก็บพลังงาน ประสิทธิภาพสูงขึ้น และต้นทุนต่ำลงนะครับ อันที่3นะครับ DNA Sequencing ครับ การวิเคราะห์ DNA เพื่อการป้องกันและการรักษาโรคนะครับ อันที่4นะครับ Artificial Intelligence นะครับ เพิ่มความสามารถให้กับหุ่นยนต์ ในการคิดในการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อันที่5นะครับ Blockchain Technology นะครับ เทคโนโลยีจัดเก็บข้อมูลที่เชื่อมการทำธุรกรรมต่างๆ บนโลกดิจิตอลนะครับ จาก 5 นวัตกรรมนะครับ ก็นำไปสู่การลงทุนใน 4 Innovation นะครับ อันที่ 1 คือ Industrial Innovation นะครับ ยานพาหนะขับเคลื่อนอัตโนมัติ การพิมพ์แบบ 3 มิติ ระบบหุ่นยนต์และการควบคุมอัตโนมัติ เทคโนโลยีสำหรับแบตเตอรี่ การสำรวจอวกาศ บริการการเดินทางนะครับ หรือ Mobility as a Service นะครับ วัสดุนวัตกรรมนะครับ อันที่ 2 นะครับ Internet Innovation อย่างเช่นนะครับ พวก Cloud Computing นะครับ Big Data นะครับ โครงข่ายประสาทนะครับ Neural Network โทรศัพท์มือถือนะครับ การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต สื่อดิจิตอล ธุรกิจ e-commerce นะครับ อันที่ 3 นะครับ Genomic Innovation นะครับ เกี่ยวกับยีนและพันธุกรรมนะครับ อย่างเช่นนะครับ Programmable Biology Stem Cell ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ ระบบสุขภาพดิจิตอล Biological Hardware นะครับ การวิเคราะห์และการรักษานะครับ อันที่ 4 นะครับ FinTech Innovation นวัตกรรมด้านการทำรายการนะครับ แพลตฟอร์มสำหรับการพบลูกค้า การจัดการความเสี่ยง การจัดหาแหล่งเงินทุน Bitcoin Blockchain นะครับ ซึ่งก็ได้กระจายการลงทุนแบบครอบคลุมในทุก Innovation นะครับ กองทุน KF Inno-A นะครับ มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 นะครับ เนื่องจากเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับ กองทุนหลักของ KF Inno นะครับ มีหน้าหุ้นที่ถืออยู่นะครับ ที่เราจะพอรู้จักกันอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ Tesla ของ Elon Musk นะครับ Roku นะครับ เป็นบริการสตรีมมิ่งนะครับ Teladoc Health นะครับ Invitae นะครับ Square นะครับ Baidu นะครับ Spotify นะครับ Pure Storage นะครับ เป็นต้น ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดอยู่ที่ 1.5301% นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการซื้อขายนะครับ ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ คิดที่ 1.5% นะครับ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันยังไม่เรียกเก็บนะครับ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้านะครับ 1.5% ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ยังไม่เรียกเก็บนะครับ กองทุน KFINNO-A นะครับมีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน ไม่น้อยกว่า90%ของมูลค่าเงินลงทุนในต่างประเทศ ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ500 บาท ซื้อครั้งถัดๆไปนะครับ500 บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับไม่จ่ายปันผลนะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้อนะครับ 1.5% ทำการ IPO ในช่วงวันที่ 22 ถึง 30 มีนาคม 2564 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ 1.5301% ต่อปีของ NAV นะครับ มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ500 บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ50 หน่วย วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T+5 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้ตามรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ